ไงฉันอากาธารู้หน้ารู้หน้าฉันน่ะสวยเลิศเส้นผมนุ่มลื่นหุ่นก็เป๊ะเวอร์ sense สไตล์ก็ดีเฮ้ยฉันมีครบเครื่องถ้าร้องเพลงนะพวกคุณต้องตกหลุมรักฉันแน่นอนเลยล่ะค่ะอากาธาอย่าตัวมหาภัยนี่วิดีโอไดอารี่ส่วนตัวของฉันนะออกไปเลยไปโอ้ยเย็นหน้าเรื่องของฉันน่าสนใจกว่าของเธออีกนะนี่คุณนักวาดช่วยกันหน่อยได้ไหมเธอจะทำวิดีโอของเราพังแล้วอะเดี๋ยวแก้ให้เลยโอ้ยไม่แฟร์เลยอะเฮ้ยค่อยดีขึ้นหน่อยไงฉันเพ็กกี้กดไลค์วิดีโอก่อนเลยนะเริ่มเลยค่ะ ตอนฉันยังเด็กๆแม่ฉันตกงานแล้วเราก็ไม่มีบ้านอยู่พวกเราไม่มีเงินมีแต่ลมอยู่ในกระเป๋าล้วนๆเลยเราไม่มีเงินเช่าโรงแรมถูกๆอยู่ด้วยซ้ำน่ะก็เลยไปขอคุณป้าซาร่ากับลูกสาวของเธอชื่ออากาธาให้เราพักอยู่ด้วยกันสักพัก ฉันว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละมั้งพื้นที่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีนะซาร่าเราตั้งตัวได้เมื่อไหร่จะย้ายออกทันทีเลยคุณป้าฉันมองบนแต่ก็ให้เราอยู่แต่ว่าเธอมีเงื่อนไขมากมาย พวกเธอต้องนอนในห้องเก็บของและทำงานบ้านด้วยเรากลายเป็นสาวใช้ประจำบ้านที่ทำงานฟรีๆอากาธาทำให้ชีวิตฉันลำบากมากๆยายนั้นทั้งหยิ่งยโสแล้วก็หลงตัวเองแบบไม่มีอะไรมาหยุดได้เพกกี้เธอเขียนรายงานให้ฉันซะเพื่อตอบแทนฉันจะให้เธอหวีผมสวยๆของฉันนะฉันไม่ทำหรอกนะ งั้นฉันจะบอกแม่ว่าเธอรังแกฉันน่ะและฉันจะบอกแม่ฉันว่าเธอขโมยเครื่องสำอางท่านเฮ้ยเธอไม่กล้าหรอกก็ลองสิเรากำลังจะตีกันเหมือนหมาแล้วยายแมลงสาบเน่าเหม็นตรงมุมซ้ายก็คืออากาธาส่วนทางขวาก็คือฉันเองเพกกี้คิดว่าใครจะชนะล่ะคะ <laughs> แต่แล้วแม่ก็มาแล้วก็ลากฉันออกไปเพกกี้ลูกทำอะไรเดี๋ยวโดนไล่ออกหรอกนะเฮ้ยฉันไม่มีทางเลือกนอกจากทนอยู่กับญาตินิสัยเสียคนนี้ทำใจซะเถอะเห็นไหมว่าฉันสวยขนาดไหนฉันจะต้องเป็นคนรวยแล้วก็ดังมากส่วนเธอก็เป็นแค่คนใช้ฉันทั้งชาติแหละเธอหยิบของฉันไปโดยไม่ขออนุญาตแล้วก็ทำทุกอย่างที่คิดได้เพื่อทำให้ฉันลำบากการร้องเพลงคือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันไม่สติแตกไปความฝันฉันก็คือการเข้าโรงเรียนดนตรี ไม่นานแม่ก็หางานดีๆทำได้แล้วก็เชิญพวกเราไปยังร้านอาหารธรรมดาเพื่อฉลองกันสักหน่อยเธอเลี้ยงใช่ไหมมื้อนี้นี่ฉันสั่งกุ้ง lobster นะจ้าเห็นได้ชัดว่าคนบ้านนี้ไม่มียางอายบนหนังหน้าแต่ทันใดนั้นหนึ่งในนักร้องคนโปรดของฉันก็เดินเข้าร้านฉันอยากไปขอลายเซ็นเธอแต่อากาธาก็ทำซอสหกใส่ฉันแบบจงใจ อุ๊ยไอดอลของเธอคงไม่อยากเห็นเด็กมอมแมมอย่างเธอหรอกนะ <laughs> ฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะฉันทนนิสัยเสียของญาติฉันมาพอแล้วแล้วก็กรี๊ดออกมาด้วยความโกรธเสียงฉันดังแล้วก็ทรงพลังมากจนแก้วของแขกแตกหมดเลยเจ้าของร้านอาหารรีบวิ่งมาทันที ขอโทษที่ก่อความเสียหายนะคะเราจะทำงานใช้ให้รับคนล้างจานไหมคะแต่ชายคนนั้นไม่โกรธเขาประทับใจเสียงอันทรงพลังของฉันหนูมีความสามารถเหมือนกับนักร้องโปรดของลุงเลยไดนา วอชิงตัน ฉันรู้ทีหลังว่าเธอคือหนึ่งในนักร้องเพลงแจ๊สที่ดังที่สุดในยุคของเธอชายคนนี้แนะนำให้ฉันแสดงในร้านอาหารของเขาสุดสัปดาห์เพื่อชดใช้ค่าแก้วที่แตกแม่กับฉันตกลงและมันเปลี่ยนชีวิตเราเลยไม่นานฉันก็เป็นที่โด่งดังในเมืองพวกเขาเรียกฉันว่าดาวแจ๊สรุ่นจิ๋วข่าวเรื่องเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของฉันถึงหูโปรดิวเซอร์ชื่อดังหลังฟังการแสดงของฉันเขาก็ชวนฉันเซ็นสัญญากับสตูดิโอเขาเลยแม่กับฉันรวยขึ้นมาซื้อบ้านของตัวเองและในที่สุดก็ย้ายออกจากบ้านญาตินิสัยเสียได้สักทีเวลาผ่านไปหลายปีฉันยิ่งเป็นที่นิยมมากกว่าเดิมแต่ฉันก็ตัดสินใจทำตามความฝันแล้วก็เข้าโรงเรียนดนตรีอยู่ดีฉันยังคบหากับบล็อกเกอร์ชื่อดังชื่อว่าเชนเขาถ่ายวายตลกๆและพวกคลิปอำชีวิตฉันวิเศษสุดเหมือนแอปเปิลพายอบใหม่ๆเลยล่ะแต่วันหนึ่งญาติเราก็มาไงจ๊ะโอ้ยลางไม่ดีแล้วสิป้าซาร่ากับอากาธาบุกเข้ามาในบ้านเราโดยไม่รอให้เราเชิญเข้ามาแล้วก็เริ่มบ่นทันทีว่าพวกเธอกำลังตกที่นั่งลำบากและตอนนี้ก็ไม่มีบ้านอยู่แม่ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งได้ไหมเราจะไม่ให้พวกนิสัยเสียอย่างเธออยู่ด้วยใช่ไหม ลูกแม่อย่าหยาบคายสิพวกเขาช่วยเรานะจำได้ไหมเราต้องตอบแทนน้ำใจสิ ฉันเตือนแม่ว่าเขาทำกับเราเหมือนกับคนใช้แต่ท่านก็ไม่ฟังแล้วก็ยอมให้อยู่ขอบใจนะเราจะย้ายออกทันทีที่ฉันได้งานใหม่นะอากาธาตรงมาหาฉันพร้อมกับกอดทำตัวเหมือนว่าเธอคิดถึงฉันเหลือเกินดีใจจังที่เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกนะเหมือนเมื่อวันวานเลยเนอะ ชัยโยฆ่าฉันให้ตายเถอะฉันกัดฟันแล้วก็พยายามทำตัวสุภาพแต่ญาติฉันก็ยิ่งทำตัวงี่เง่าแล้วก็หยาบคายมากกว่าครั้งล่าสุดที่เจอกันซะอีกอะไม่นึกเลยว่าจะเป็นไปได้ด้วยเธอย้ายเข้าห้องฉันทันทีฉันพยายามไล่เธอออกไปแต่ญาติฉันก็ไปหาแม่แล้วก็ทำตัวน่าสงสาร หนูปวดหลังอ่ะอยากนอนเตียงนุ่มๆเตียงของแพ็กกี้คงเหมาะเลยนะแม่เข้าข้างเธอแล้วบอกให้ฉันอดทนอีกแล้วฉันต้องย้ายไปนอนห้องนอนแขกแทนฉันพยายามทำตัวยุ่งๆเพื่อไม่ให้ตัวเองคิดมากวันหนึ่งอากาธาเดินเข้ามาในห้องระหว่างที่ฉันซ้อมอยู่ฉันเผลอทำแปรงสีฟันเธอหล่นในส้วมแน่ อ๋อยังร้องเพลงในร้านแลกเศษอาหารอยู่อย่างนั้นเหรอเธอคงจะไม่มีแฟนด้วยใช่ไหมเนี่ยไม่แปลกใจหรอกใครจะอยากเป็นแฟนเธอล่ะ คำพูดของเธอทำฉันเดือดมากฉันขิงเธออย่างภูมิใจว่าฉันเป็นนักร้องดังถ้าเธอดังนักทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินชื่อเธอเลยล่ะเพราะว่ารสนิยมดนตรีของเธอห่วยไงฉันร้องเพลงแจ๊สแจ๊ส <laughs> มีแต่คนแก่ๆเขาฟังกันนะเฮ้ยฉันเอาโปสเตอร์แล้วก็วิดีโอที่ตอนได้รับดอกไม้มากมายในคอนเสิร์ตให้ดูจากนั้นฉันก็พาเธอไปรู้จักเพื่อนที่โรงเรียนดนตรีแล้วก็เชนด้วยชีวิตฉันดีมาก get ไหม เพื่อนๆกับแฟนเธอดีเกินไปสำหรับเธอนะยะเฮ้ยถึงเธอจะพูดแบบนั้นแต่ฉันก็เห็นว่าเธอประทับใจแล้วก็อิจฉาฉันจนหน้าเขียวจากนั้นเธอก็ถามว่าถ้าฉันดังแล้วทำไมยังเรียนอีก เพราะว่าการศึกษาสำคัญถ้าหัวเธอมีสมองแทนขี้เลื่อยแล้วก็เธอก็น่าจะรู้ดีนะฉันนึกว่าคำพูดของฉันจะทำให้เธอเสียความรู้สึกแต่อากาธากลับโพล่งสิ่งที่ทำให้ฉันใจแทบวายช่วยให้ฉันเป็นนักร้องดังทีสิ อ๋อเหรอ เดี๋ยวฉันหยิบคาถาวิเศษจากร้านซักรีดมาแล้วก็เสกให้กันแล้วกัน ฉันพูดจริงนะ ถ้าเธอทำได้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก โห ฉันอยากจะฟาดเธอมากๆเลย แต่ฉันบอกให้เธอเลิกคิดเรื่องไร้สาระได้แล้ว เธอไม่มีความสามารถเป็นไปไม่ได้หรอกนะ อ๋อเหรอ ช่างปะไร ฉันหาทางเองก็ได้ ฉันไม่ได้สนคำพูดของเธอนัก แต่ฉันพลาดเองค่ะ เธอถ่ายรูปฉันตอนแคะขี้มูกค่ะ คุณเชื่อไหม โอ้ย เอาน่า ใครๆเขาก็ทำกันอย่าตัดสินสิ เธอละเมิดความเป็นส่วนตัวของฉัน แล้วพยายามขายรูปให้แฟนเพลง แบบนี้ไม่ได้เลยนะ ดูนี่สิ นักร้องแจ๊สคนโปรดของพวกคุณเอานิ้วแคะขี้มูกน่าอายชะมัดเลย เธอทำบ้าอะไรล่ะเนี่ย ฉันก็พยายามหาเงินไง เพราะเธอไม่ยอมช่วยฉันป๊อป เธอทำฉันจะหมดความอดทนอยู่แล้ว ว่าถัดมาฉันเห็นอากาธาไปจีบแฟนฉัน เชนที่รัก เธอเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังทำให้ฉันดังด้วยได้ไหม จากนั้นยายนี่ก็เอาชุดว่ายน้ำของฉันไปแล้วก็หวังว่าจะทำฉันขายหน้าต่อหน้าเพื่อนๆ ว้าวใหญ่จัง เหมือนร่มชูชีพเลยอะ <laughs> โชคดีที่เพื่อนฉันไม่อยากเสวนากับเธอเลย แต่ฉันก็ยังเดือดอยู่ดี ฉันบอกแม่ว่าไม่อยากอยู่กับป้าแล้วก็ญาติคนนี้ โอ้เพกกี้แม่เข้าใจนะ แม่ก็พยายามช่วยให้ซาร่าหางานได้ จะได้ย้ายออกไปสักที แต่เธอไม่เอาอะไรเลยอะซาร่าอยากนอนเฉยๆแล้วก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะลูก แม่ขอให้ฉันทนไปก่อน ถ้าไม่อยากไล่ญาติออกไป ฉันอยากจะไล่อากาธาออกไปให้เร็วที่สุดเลย จากนั้นฉันก็เจอการประกวดความสามารถที่มีเงินรางวัล ซึ่งจะจัดในเมืองของเรา ถ้ายาฉันชนะ พวกเธอก็จะย้ายออกไปสักที ฉันบอกอากาธาว่าเธอควรลองดู เฮ้ย ถ้าเธอชนะแล้วก็ฉันจะทำให้เธอดัง นายโชว์ของหน่อยสิ เธอเริ่มร้องเพลงให้ และฉันจะไว้ชีวิตคุณกับแก้วหูนะ แต่เชื่อฉันเถอะ มันห่วยมากๆเลยละค่ะ ฉันบอกเธอว่าต้องเรียนรู้อีกเยอะ แล้วก็ลากเธอมาโรงเรียนของฉัน เธอจะได้ฟังพวกมืออาชีพ แต่ว่าญาติของฉันไม่สนใจเรียนพื้นฐาน ที่อยากเป็นคนป๊อปโดยไม่ลงแรงอะไรเลยฮะน่าเบื่อชะมัดเลย มีอะไรน่าสนใจแล้วค่อยปลุกแล้วกัน เห็นชัดเลยว่าเธอไม่มีทางชนะแน่ๆ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย จากนั้นฉันก็คิดออก ใช่เลย ฉันร้องเพลงแทนเธอได้ ฉันรู้ว่ามันผิดกฎแหละ แต่ฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อกำจัดอากาธาออกไป เราซ้อมกันดิบดีแล้วก็ไปร่วมการประกวด ฉันยืนอยู่หลังเวทีแล้วก็ร้องเพลง สิ่งที่ญาติของฉันต้องทำก็คือขึ้นไปบนเวทีแล้วก็อ้าปาก แต่แค่นั้นเธอก็ยังอุตส่าห์ทำพังจนได้ค่ะ อากาธาดันเล่นใหญ่เป็นตัวแม่แล้วก็ใส่ส้นสูง โชคไม่ดีนักที่เธอเดินไม่เป็น แล้วก็ล้มบนเวที ฉันไม่เห็นแล้วก็ร้องเพลงต่อไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย ระหว่างที่ญาติฉันนอนสบถด่าไม่หยุด เราผู้ชมและกรรมการเห็นแผนของเราแล้วก็ไล่ออกมา ฉันสิ้นหวังมากๆเลยละค่ะ และญาติฉันก็ทำตัวเหมือนเด็กเอาแต่ใจที่ไม่ได้กินไอติมเลย ฉันอยากจะดังอ่ะ จะดังอ่ะ จะดังอ่ะ พอดิ่งแล้วก็ดิ่งยาวเลย วันนั้นฉันเห็นเชนกับสาวอื่น เขาจีบกันแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยกัน นายทำบ้าอะไรล่ะเนี่ย เพกกี้ไม่โกรธนะ นี่นักร้องใน TikTok พวกเรา collab กัน พวกผู้ติดตามเขาชอบแบบนี้กันอะ ฉันดูวิดีโอของเธอคนนั้นนิดหน่อย แล้วก็แปลกใจ ส่วนใหญ่เธอร้อง cover แม้ว่าเธอจะไม่ได้เก่งมาก เธอก็มีผู้ติดตามเพียบ ฉันรู้ว่านี่แหละโอกาสที่ญาติงี่เง่าของฉันจะได้ดังสักที มันดูง่ายนะ แม้แต่เธอก็น่าจะทำได้แหละ เราสร้าง account ให้เธอแล้วก็เริ่มโพสต์วิดีโอลงไป ให้เธอทำ challenge ร้องเพลงแล้วก็เต้นต่างๆ แต่มันก็ไม่มากพอเป็นไวรัล แม้เธอจะพยายามเต็มที่ เธอก็มีผู้ติดตามแล้วก็ยอดวิวนิดหน่อยเอง ฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ ฉันก็เลยขอคำแนะนำจากเชน เขารู้ทุกอย่างเรื่องการโปรโมทช่อง เคล็ดลับเบอร์1ผู้ติดตามชอบดราม่านะก็งั้นก็ได้ ฉันพาอากาธาไปคาเฟ่แล้วก็ขอให้เธอทำอะไรโง่ๆออกกล้อง เธอมีความสามารถด้านนั้นค่ะ อากาธายืนบนโต๊ะแล้วก็เริ่มร้องเพลง เมื่อผู้จัดการเชิญเราออกไปญาติฉันก็วีนเลย นี่ประเทศเสรีนะ ฉันจะทำอะไรก็ได้ อยากโดนพื้นสูบจังเลยค่ะ แต่ที่ฉันอยากได้มากกว่าก็คือให้อากาธาออกไปจากบ้านฉัน เมื่อเราโพสต์วิดีโอน่าอายลงไป ตัวเลขของผู้ติดตามก็พุ่งทะยานเลย สุดยอดเลยแฮะ เคล็ดลับเบอร์2ทุกคนชอบเรื่องราวอบอุ่นชวนใจฟู ฉันต้องพยายามหนักเลยให้ญาติฉันดูใจดี เอาจริงนะ อันนี้เป็นไปแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะ แต่ฉันก็ทำได้ ฉันส่งแซนด์วิชให้อากาธาเอาให้คนไร้บ้านในสวนสาธารณะ โอ๊ยแหวะน่ารังเกียจจะตายไป เธอน่ะสิที่น่ารังเกียจเขาหิวข้าวนะทำตามที่บอกซะ ฉันถ่ายเธอเอาไว้และช่องของเธอก็โตขึ้น ได้เวลาเคล็ดลับเบอร์3แล้ว ทุกคนชื่นชอบเรื่องโรแมนติกนะ คุณอาจคิดว่าฉันบ้า แต่ฉันขอให้แฟนฉันแสร้งทำเป็นแฟนกับอากาธาทั้งคู่ถ่ายวิดีโอการเดทปลอมๆทะเลาะกันแล้วก็คืนดีกันลงสาธารณะ เชนพูดถูกค่ะ มันทำให้ญาติฉันดังมากๆ ช่องของเธอโตขึ้นทุกวัน เธอเรียกตัวเองว่านักร้อง ทั้งๆที่วิดีโอส่วนใหญ่ของเธอก็แค่เล่นบ้าไปทั่วเท่านั้น ฉันคิดว่าทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำเร็จแล้ว อากาธาจะได้ไปสักที แต่พอเธอไป เธอเดินเอาแฟนฉันไปด้วย วันหนึ่งฉันเห็นทั้งคู่ไปเดทกันจริงๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเชนจะนอกใจฉันได้ บอกฉันทีเถอะว่าแค่อำเล่นน่ะ ฉันขอโทษนะเพ็กกี้ ระหว่างที่เราแสร้งเป็นแฟนกัน เราดันชอบกันจริงๆอ่ะ เชนขอโทษแล้วก็ยอมรับว่าเขาเข้ากับญาติฉันได้มากกว่าฉัน พวกเราเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังทั้งคู่ แต่เธอดีเกินไปสำหรับฉันนะ เธอเรียนในโรงเรียนแล้วก็ร้องเพลงแจ๊ส เธออยู่ไกลเกินเอื้อม และเธอต้องเจอคนที่ดีกว่าแน่ ใจฉันแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดี น้ำตาคลอเบ้าแล้ว แต่ฉันก็ไม่ยอมร้องไห้ต่อหน้าอากาธาหรอก ฉันเป็นคนให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเอง ฉันก็โทษได้แต่ตัวเองนั่นแหละ ก็ขอให้มีความสุขนะ อ๋อจะว่าไปในที่สุดโปรดิวเซอร์ชื่อดังก็สนใจฉันเขาอยากเซ็นสัญญากับฉัน ฉันไม่ต้องการเธอแล้วล่ะ เราจะย้ายออกจากบ้านของเธอ ในที่สุดก็มีข่าวดี ฉันหันหลังแล้วก็จะเดินไป แต่อากาธาก็พูดสิ่งที่ทำให้ฉันซึมหนักเลย ฉันรู้ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็ป๊อปตลอดได้ยังไง ส่วนเธอกับแจ๊สโง่ๆนั่นเดี๋ยวคนก็ลืมกันแล้วล่ะ ฉันอยากจะสวนกลับ แต่ตัดสินใจไม่ลดตัวลงไป และจากมาฉันมีเรื่องให้คิดหลายอย่าง ไม่มีใครสนใจแจ๊สแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันควรทำตัวให้ตามเทรนด์เพื่อให้มีชื่อเสียงใช่ไหม ขาทั้งสองพาฉันมาร้านอาหารที่เป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพฉัน ฉันมีความทรงจำดีๆกับที่นี่ ฉันก็เลยเข้าไป ไม่มีใครอยู่เลย ฉันก้าวขึ้นเวทีที่ฉันแสดงมานับร้อยครั้ง แล้วก็เริ่มร้องเพลง ฉันทุ่มไปทั้งจิตวิญญาณ จากนั้นฉันก็รู้ว่ามีคนเล่นแซกโซโฟนเป็นเพื่อนฉันอยู่ เขาคือหนุ่มหล่อในชุดบริกร เราประสานกันเพราะมากๆเลย เมื่อแสดงจบก็มีคนเริ่มปรบมือ เจ้าของร้านอาหารนั่นเอง ฉันจำเขาได้ชายคนนั้นปาดน้ำตา ดนตรีแบบนี้ไม่มีวันตกยุคหรอกทำแบบนี้ต่อไปเนาะคำพูดของเขาบันดาลใจฉัน ฉันรู้ว่าตัวเองไม่หันหลังให้ดนตรีแน่ เพราะมันคือส่วนหนึ่งของฉัน ฉันคุยกับนักแซกโซโฟน เขาชื่อว่ามิเชล เขามาทำงานที่นี่เป็นพนักงานเสิร์ฟเพื่อหาเงินเรียนวิทยาลัย และเขาก็ชอบแจ๊ส พวกเรารู้สึกว่ามีบางอย่างเชื่อมถึงกัน ดูเหมือนว่าฉันจะเจอคนที่เข้าใจแล้ว มิเชลกับฉันเป็นคู่หูที่ยอดเลย ตั๋วคอนเสิร์ตของเราขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เดี๋ยวเราจะจัด world tour แล้วด้วย และไม่นานนี้ฉันก็เจอวิดีโอไร้สาระของอากาธากับแฟนเก่า พวกเขายังคงถ่ายวิดีโอโง่ๆแล้วก็ไล่ตามยอดวิวยอดไลค์อยู่ โอ้ยสงสารลูกตาฉัน แม่กับฉันหายใจได้ทั่วท้องสักที เพราะว่าตอนนี้ญาติฉันกับคุณป้าออกไปแล้ว บอกหน่อยคุณมีญาตินิสัยเสียบ้างไหม ส่งวิดีโอนี้ให้ดู อาจทำให้พวกเขาฉุกคิดขึ้นได้นะ <laughs>